เอาละ
อ๋อดูรถ
อ่ะให้เจ้าก่อนดูนี่มึงก่อนเด้อเอา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อึ๊บเออ
มากินตัวนี้
เดี๋ยว
มันเรียนง่ายได้จังลุย
โอ้ขอเอาบ่วงมาจ้วยอย่างที่หักพอดีบ่อาจารย์
ซื้อรถจักรให้น้องเพิ่นโลด
เหนื่อย
บัดนี้รถจักรบัดนี้ซื้อคันเดียวบัดในอนาคตไปมันสิยากกว่า ซื้อให้ไผบัดนี้
อ่ะ
มันยังนับมื้อนับน้องเพิ่นเริ่มใหญ่
แม่นแน่ต่างคนก็ต่างมีเส้นทางไปมันเนาะไป
นับมีเรื่องเป็นของตัว
เอาเนาะได้น้ำคนละจอกคนละจอกหนาวๆซ้ำบาดนี้ เนาะใช้ใช้อ่าทางจะมาสิเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เนาะ เออ สิสิสิพากันกลับก่อนเนาะเออกับทางลุงเพิ่นกับทางบบุญบันป่าเนาะ เอาสบายดีป้าลุงเพิ่นแน่
สบายดี
เด้อโดยเอาไผสิติดไม้ไผสิติดไม้
คนนี้
เออเอาล่ะ เออเนาะ ไปเนาะอ่าสิกลับก่อนเด้อน้องเด้อเนาะ
น้องบ่มีแนวสิฝากอ่ะมีแต่มะพร้าวนั่นแหละ
อืมพาอีกแล้ว
โดย
โอ้ยสิขึ้นได้บ่บาทนี่
ไอ้ไอ้ขึ้น
ไอ้ขึ้นแหละ
ให้ขึ้น
โดย
โอ้ สิขึ้นได้บ่ละบาทนี่
ไอ้ ไอ้ไม่ดึง
จะรวม
อ่าโตของฝากน้องมันไปเลยเนาะ กล้วยมันแก่แล้วบ่ล่ะนี่
บ่ฮู้
โมโหอีก เอาพี่หน่อยเนาะก่อนอื่น มาเพิ่งกราบทักทายสบายดีเนาะสบายดีผู้ใหญ่ใจดีและเก็บซีเบิร์ดทุกท่านอีกเช่นเคยพี่หน่อยเนาะ ไปล่ะไป
รถ
ลงรถเด้ เอาสนุนลาดยางเพิ่นกำลังเห็ดกันมาอันได้สิฮอดบัดดงแล้วล่ะพี่หน่อยเนาะเจ้าหน่อยก็สิสบายแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้จอ
ไปไป มีไผในล่ะเขามาหามื้อนี้
มีเบาบุญแล้วก็เบาอาจารย์ลาว
ลาวนิว
แล้วเบานิวแล้วก็เบาไล
จานลาวบ่าวนิว เออบ่าวไลน้อง น้องมันใจดีเพิ่นนี่จือแต่บ่าวนิวนะเนาะเออ
จืดเบานิวเพราะว่าเขามีเฟซกันแล้วเนาะ
เออมีเพจกันเรียบร้อยมาซะ
เลย
ทักหากันซุมื้อ
เออใจเย็นล่ะใจเย็นเนาะ
เนาะ
เฮ็ดอะไรบัดนี่ฮะ
ไอ้ขึ้นเลย
ให้ขึ้นบ่ได้เด้นี่
ไอ้ต่อย
ว้าวโทษพี่หน่อยเนาะ ว่าต้นมะแข่งแล้วเนาะ อันน่ะคอกยังล่ะนะ
ฮะ คอกไก่คอก
ยังคอกไก่
นั่นคอก
ไอ้ขึ้นเลย
เป็ด
ไอ้ขึ้นบ่ได้เลยไอ้ยอมรถนี่ฮะ
โอ้นั่นแหละ
ลูก ลูกไอ้ยังบ่ทันใหญ่ซ้ำ
โอ้ลูกลูกลูก
ลูกไอ้สำใด
มันมัน ลูกไอ้ฮะก็ได้ปีปลาย
พี่ตา
มันสิมันสิแล่นตามไม้ได้ล่ะ
นางนางจะดิ นายลงมันจะมีชนะ
ย่านได้คอย
ดิ
เอ้
ชนะ ต่อยเอาต่อย อ้าต่อยทางมันนั่นเลย
เฮ็ด
มักต่อยวะ
แตกนี่คือบ่กินเลยเนาะ
ฮึบบ่ได้หลาย เนาะ
มาสิจะตัด
เออยามมันแล่นตามไม้ได้ล่ะคอยระวังเด้อ
อืมยอดเลยนะ ไอ้คือบ่กิน
อ้ายขึ้นบ่ได้หลายเนาะต้องเบายาว
ยังว่าขึ้นมาได้อะ
อ้ายย้านนะได้
เออตายเยอะเยอะ
ก็คืออัน เอา
เอ้ยเนาะ
ลงไปปะ
มะพร้าวน้ำหอมบ่นี่
โอ้โห
กระป๋อมหมดตัวนึง <laughs> บ้านจะเอิ้นหยัง
ตวงเรา
กระป๋อมนะ
ไอ้แมน
กระป้อม
เกาไอ้
อะก้อยบ่
เก้า
เกาไอ้เกา
ก้อย ฮึบอุ้ยเนาะ
มามา
เอาเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือบาดนี้
เจอจั่วซี
เตะไม้เมื่อกี้นี่เลือดออกเลย คอยล่ะคอย อู้รุนแรงนี่คนนี้เนาะนี่
เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
เออเกือบเกือบ เกือบแล้ว
ระวังได้ล่ะ
เกือบสีตกแล้ว
มันสิแล่นตามไม้จะได้ฮะ
มิตะเกะเลยมิตาม มาเจ๋ง มิตะเกะ
มือมือมือวานนี่ไพ่แม่นนะไอ้มือวานนี่เจ้าบ่
เลย
เอ
มิตะเกะไม่หลับเลย
บ่าวบุญสารวันเอ้ยบ่าวบุญบ้านป่าเพิ่นก็ยากอยู่พี่น้อยเนาะ
เพื่อเตาเรา เพื่อเตาเรา
เอ้ยเอาไปไปสู่เพิ่นกินกันแล้วกัน เอาไว้ให้ทางน้องๆเพิ่นเอาไว้กินซะ
ไปเกลือเตาเรา ด่า
แม่เย็น ที่พูดแล้วมั่วอะไรกัน
คอยล่ะคอย
เย็นก็ เออฮัลโหลเออ
เกือบแล้ว
เบิ่งอาเฉียดมาไอ้ยามันแล่นน้ำไม้ใส่เจ้าเด้
อัน
ฮึบ
ยังไม่ได้อยู่
ไอ้ต่อยเลยวะ
ได้สิต่อยเบิ่งจับเบิ่งสิต่อยมา ฮึบ ได้บ่ล่ะ ฮึบ บ่ได้เบิ่งไงสิลองอยู่จักบาทนะ เคยต่อยแต่มะขามมะมะม่วงพี่น้อยเนาะ ผ้าหนูบ่เคยผ้าเลย
เจ้าเจ้าจะไหม
โอ้ตกเลย
โอ้โหหากระต้องซื่อเนาะนี่ มันสิขาดได้เมื่อกี้นี่ฮะ
เป็นน่วมแล้วนี่น่ะ
เป็นนวมล่ะ
โดย
ใส่
เป็นน่วม
บ่าวบุญบ้านป่าเพิ่นเพิ่นอยากอยู่เนาะพี่น้อยเนาะ
เป็นดวงเป็นน่วมอยู่เอาอีกแหละมือว่าจะเอานะตัวน้อยๆมันบ่ได้เป็นน่วม
ฮะ ลอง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 ตัวนี้เนาะ
โดยเอาเอาลงตัว
เออ
ไปลงมึง
บ่าวบุญบ้านป่าแล้วอยาก แล้วอยากชิมอยู่เด้ฮะคอยสิพาเด้อเราอ่ะ มันสิไปถือข้อไก่แล้วบ่ดิ
มันมักสิ
เอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้ามันคือตกไวแท้
ยัง ยังบ่ทันเห็นยังอยู่กับตกแหละ
ตัวนี้ยังยังจะอ่อนอยู่ อ่อนแน่นอน
เออ
ดีเลย
เอาตั้งสามหน่วย เอาสามหน่วย
อันนี้พอดีเลยเนาะ
พอดี
อืม
เมื่อวานนี้อ่อนเนาะ
แม่น เอาตัวมาบุญลาซี
นักไหน
นั่นอีก
นักเด้อ เลี้ยง ตัวนั้นยัง ระวังเด้อ
แดดส่องตา เก้ย เก้ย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  เฮ้ยเมื่อยเลยน้องเอ้ย สิขาดแล้ว มันส่องตาไหม
ไม่มันยาวอยู่ เอาอีกเลย
อ้าวตกเลย
ถือข้าวไก่แล้วซ้ำ
นักอยู่เด้
นักอยู่บ่
โดยเมื่อวานนี้มันเบา
อันนี้นี่แก่แล้วเนี่ย ไปทางบ่าวบุญบ้านป่าแล้วเราสีผ้ากินหลาใช่ผ้าจะมีผ้าบ่
อยู่เพื่อนเพื่อน
อยู่เพื่อนพุทธไปข้ามไปข้ามมาอีกเข้าบ้าน เออ
โอ้ตัวนี้มันแก่แล้วเนาะ
ตัวนี้มันนัก
อืมนั่นนี่แก่แล้วตัวนี้
เมื่อวานนี้อ้ายกินมันยังบ่มีนวลมันยังอ่อนอยู่
ตัวนี้มันมีนวลเลย
แมน
ตัวนี้มันนะ
รถไล่ซ้ำพี่หน่อยเนาะ ไป โอ้ มือนี่คุมโทนกันขนาดเลยไม่ใช่ผู้ใส่สีดำ
สีดำไปหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอาไปทางนอกไปเอาผ้าก่อน มาแล้วบอกบุญบ้านป่า เห็นว่าเจ้าอยากหมักผ้าวน้องเพนเลยจัดให้ อ่า
อะไรนี่ตัวใหญ่
เลย
แม่เนี่ยน่ะ
ฮะ
มีนวล
มีนวล โอ้เสือน้องเราโห เออ
ตาเหงา
น้องน้องอัน น้องน้องยังก็ถือน้องเลี้ยง น้องเลี้ยงมันนั่งไปเอาอยู่ ใครไปจะเป็นคนพา เวลา
อ้าย
ง่ายบ่พา
อ้าย
ฝรั่งฝรั่ง
อ๋อตัวมักซีดาตัวน่ะ
ฮัลโหล
คนไทยได้เถอะคนคน
อุ่นนี่น่ะ
คนไทยคนไทย
อุ่น
เบิ่ง
ญี่ปุ่น
เกาหลี
อืม
อยู่บ้านน่ะ
ลุงเกาหลี
อืม คือบอยผักผักนั่ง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 
คือ
กู้ตะกู้
โอเคเนาะ
เมื่อวานเนี่ย
มะข้าวว่านี่ได้ภาษาเจ้า
แซ่บแซ่บ
ละอู
ละอู
ละอู้
ละอู
แมน
มักอู้
ละอู
มาอู
ละอูภาษาพม่านี่สิลาวเด้ละอู
ละอู
ลาวอู
นี่เลย พม่ากันพม่าก็จะอุ้มเท่านะ
ไอคือฮูภาษาพม่า
ฮะ
ถ้าเอิ้นอีกภาษาหนึ่งกะ
ไอเห็นภาษาพม่าบ่
มิงกะละวะ
ตวง
มีแล้วบ่
บาเชมากุเตะ
มันยังบาดอีกเนาะ
ญี่ปุ่น
อ่าอ่าเอาเซมากะเตะอ่า
อืมแต่ย่านทำผ่านแล้วเนาะ
บ่ร้อนนี่
อืม
ซึ่งข่อยแฮะ เนาะปักมาผ่าข่อยตาย
เบิดหน่วย
บ่ได้เมื่อแล้ว
ข่อยเมื่อแล้ว
ไปห้องหมอลาเวียนอย่างเงี้ย เนาะ
เว้ย
ขับขับรถได้อยู่ติ
อืม อืม
เออเห็นไหมเอาสิพากินน้ำมัน
เนี่ยจะบ่ให้บ่
จังหน่อยมาอีกสามมื้อนี่เบิดได้หมดข้าวแล้ว
เบิดติ เอามาบรรดาจักกะติงบ่บัดนี้
เนาะ
จะคือติ้งเนื้อบัดน่ะ
เออตัดกบกัน
ตัดเอาโจ๊กเลย
สอง
ข้าวนอกแกง
สองต้น
เบิด สามมื้อมาเบิดแหละ
สองมือที่
โอ้เจ้าดีของเพิ่นนี้จักมะขามมักหยังก็กินดีเนาะ
ยัง ยังไม่ได้กินนะก่อนนะ
มะขามจนหมดเลยค่ะ
อืมมะขามก็จนเบิดเป็นกก
บ่
บ่แม่น
แม่ น้องกิน
เออ
ของมักน้องน้องก็กินหมดเลย
อือฮึ
มะขามส้ม
มะขามหวาน
เป็นมะขามหวาน
มะขามส้ม กกตัวใหญ่พุ่น
มะขามส้มนี่กบตัวนี้เลย
บ่
ตัวสูงหนึ่ง
บ่นะ
มันมันใกล้กันมันระเบิดจากมันระเบิดจากหวานทางเนาะ
กกมะขามส้มขึ้นอยู่
อืม
ข้าวข้าวตัวนี้ก็นี่นั่นอยู่
นักมาก
เมื่อย ใช่ละ
ให้กินอยู่บ่
มาไปพามาให้กินอยากกินน้ำมันนะ
โอ้ เดี๋ยวขอจะผ่าก่อนเลย
ซื้อน้ำมา
การผ่าผ้าแต่ละคนอยู่บ่คือกันได้พี่น้อยเนาะ อืม อืม
มันจะมันไหม
อืม เพิ่นอยู่ใหญ่ทีนี้ฮะ
โอ้ย
เต็มหน้าเลย
มีนวลอยู่บ่
เดี๋ยวน้ำมันยานะ
โอ้
มี
โอ้โหเต็มเลย
มีเมื่อวานนี้บ่มีอ้อ
ลอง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 มึงจุดอ่ะ
โอ้
คุณแซ่บมั้ง เอาปะ
เมื่อวานนี่บ่อายอายกิน
อ้ายเด้ อ้ายคนนี้บ่มีหมาก
นี่กินด้วยกันเนี่ยไอ้คนเนี้ย
เสียงไปตรง
อืม โอ้แล้วผ้าเป็นเนี่ยเท่าคุณนี่เนาะ เมื่อคอยสิลองชิมก่อนพี่น้อยเนาะ เอาก่อนมาลุงเอา
เอาก็ได้มันแก่แห้ง
จะหั่นก่อนเอา
เอาแล้ว
เอาหน้าเลย
เอาแล้วนะโอ้ย
อ่าชิมก่อนเลยเด้อ
น้ำเต็มเลยหมดเดียว
เอา บุผ้าบ่ถือมันคือสิหวานอยู่ดอก
เอ้ามันนี่มันแก่บ่
โอ้ ออกเลย แก่
แก่พอเนาะ
โดยแก่
แก่
บ้าน้องมันคือว่า
พอดีกินเลย
น้องมันคือว่าย่อมาอยู่เนาะ เป็นได้
กิน
เดี๋ยวน้ำมันพอแล้ว
แซ่บบ่
กินผู้เดียวทำไม
อืมหวานชื่นใจ
ใช่คือว่าให้ชิมซื่อได้ลุง
กินจนหมดแล้ว
ใช่คือว่าให้ชิมซื่อยกเอายกเอานี่
อ้าวมาวุ่นเนี่ย
อืมครับ
มาวุ่นดิ
หวานหวาน
อืม
หวานเนาะ
เอาบ่ล่ะ
แซ่บไหน
มันก็
โอ้อะไรกินบ่บ่บ่กินเลย
เดือดเลย
เป็นไงตู้
จ้ะ
จ้างบ่ โอ้ยเนาะคนที่แรก
เอ้ยไม่ให้
มีเกลือป่ะ
คนคนจืดคนจางผ้าแล้ว
บ่แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้าล่างให้ล้างบ่
มักเลยมันเป็นแบบแก่เลยหนึ่งมักเลยอ่อน
แม่นบ่ อืม
เจ้ากินบ่น้ำบ่กินเนาะอมมันนะ
กินลุงมันยังกิน
นี่เจ้าอมพี่คอยอมนี่
เหลืออีกข้างหนึ่งได้ป่ะเลย อืม มีแต่พาน้องสุน้องมันกินแล้วบัดเนี่ยโอ้น้ำลายเลยเนี่ย
อืม
จอกบ่มีเนาะ
อิ่ม อิ่มอิ่มอิ่มจนบ่เบิด
ไอ้จอกมาจอกกินน้ำมันแหละแรงจอกเลย
ขอบใจเด้อ กับข้าวแซ่บให้กิน
อืม บ่ว่าเบิดบ่ เบิดบ่คนเดียว
อืม
เบิดบ่คนเดียว
เอาว่าอยู่อย่างน้ำ เฮ้ย ยังอยู่กินบ่
แก่แล้ว
เฮ้ยแซ่บแนะนำแก
อืม
บ่มา
เอา
อืมเรากินหมดแล้วก็ให้ เล่นมาแซ่บแล้วน้ำนั้นนะ
อย่ามาส่งนะขอส่งไปแล้ว
นะ ชมเบิ่งในคนผ่า ถึงหน้าอ้ายคือโจรผ่าผ้ากับวานได้หลายนะ
เอ๊ะหมากหนึ่งได้ค่ะ
บางหนึ่งก็ใส่ไปแล้วไว้ให้น้องจุกข่อยไปแล้ว
โอ้ ผมว่ามาพาให้น้องเพิ่นกิน
มะพร้าวนี่กิน
บ่น้องเพิ่นว่ามาฝากน้องเพิ่นว่า นี่แหละสิพาชวนน้องไปกินนี่
มะพร้าวเขากินแล้วตอนเขายังดิบมันแก่ ให้ขนมตัดเอา
โอ้ปอโต
โอ้ยน้ำยังอยู่โอ้ย
น้ำมันยังหลาย
คือว่าย่อเบิดเลยตะกี้นี่
ยังเลยเนี่ย
อือฮึ
<laughs> ไปจะกิน
อือฮึ
แล้วกินผู้เดียวแล้วหมด
อ่า
อือฮึ
สมกับผิวน้ำดีๆเนาะ เอาชิมเบิ่ง
เอาบ่
อือนี่พอดีกินนี่
เออเนี่ยพันน้องเพิ่น
เอาไปละ กินนำกันได้ อันนี้ตัดออกเนี่ย
กินว่าน้ำข้าวนี่
อุ้ย
นั่นเดี๋ยวมาแล้ว
เขาตกหมอนนี่ไหม
หื
เขาตกหมอน
มามาอาจารย์มา
จานกินว่าน้ำข้าว
มากินมะพร้าวพา
เอาเอา ชิมมึง กินว่าน้ำข้าว
ฮะ
น้ำข้าว
โอ้ขับแต้มข้าวข้าวสดบ่
เอา เออเดี๋ยวเนาะชิมมึง
อือ
เรากินบ่หมดผู้เดียว
ยัง
ไป
เจ้ากินบ่เบิดนะเจ้าจะมา
โอ้จะกินแล้ว
อ้าวกินมันเป็นยังไงดิ
ให้ข้อยกิน
ขี่ปากเจ้านะ
เฮ้ยมีขี้ปาก นั่นแหละ
อ้าวคะแนนเจ้าบ่อมก็บ่มีแหละ
เนาะ
บ่ไปจะได้อม
อืม
ผมมีหลอด
เจ้าบ่ได้อม
เอาละ
อ๋อดูรถ
อ่ะเจ้าก่อนดูนี่ มึงก่อนเด้อเอา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊บเออ
มามาข้อยกินตัวนี้
เดี๋ยวเขาจะเขาจะจ่อให้
น้ำมันคือว่ามันเนี่ยครบจะ
โอ้ย
มามามา
โอ้มันเป็นมันมันปลาคักขนาดนี้นะ
เออ หน่วยโอ้
มักค่อยโง่เพิ่นเอิ้นนี่
เออ
ฮะ
เออแม่นมักค่อยโง่แม่นแล้ว
แม่นแบบ
โอ้ยงู
อืมแม่นแม่นมักค่อยโง่
แบบนี้แหละ พูดเจ็บอย่าง
อืม
อ้าวอย่างนี้
อืม
เจ็บอีกเดียวเว้ย
อาจารย์นะ
เอา
อืม
ใจ ตัดเลย
มันเรียนง่ายได้ถึงรู้
โอ้ขอเอาบ่วงมาช่วยอย่างที่หักพอดีบ่อาจารย์
อืมครับ
เบิดแล้ว
ก็ละ
ไอ้หมูกิน
อยู่ยังอยู่ชันมันยังต่อมๆอยู่
รู้ป่ะ
พอดีกิน
อืม
เปิดปอกเป็นเรื่องของเนาะ
เห็นป่ะ
น้องเพิ่นก็ บ่มีหยังฝากพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีแต่แนวกินนี่แหละ
อืม อะไร
น่าอย่าเอ็ดเลยมาจะดิ เอ็ดเลย เอ็ดเลย
อะไร เอาก่อนเอาเอาก่อนเอาก่อนเออน้องมันจะอายนิดหนึ่งเลย
อายยังเมื่อวาน
น้องน้องจะดี
อายก็โม่พุ่นน่ะ
เมื่อวานเรากินมี่สิ
อย่ามาพี่อย่ามาพี่ อืม
เรียบร้อย
น้องเต็งน้องเต็งกินก่อนน้องเต็งกินก่อนจะได้ขจิพากินตัวเออเอานี่นี่นี่จะเอาตัวนี้
เออมันเปื้อนหมดเลยนะ
อืม เอ้าดินถือบ่อนี่ฮะ
อ่า น้องพอครับ
ได้ไปสิล่าง
เอาถือกินบ่
โอ้ดินถือเบิดเนาะ
โอ้น้ำ น้ำพุ่นละ
พ่อจะอยู่ปะ
อยู่
แม่เด้
แล้วไปแล้ว
แม่ไปอยู่ปะ
แม่อยู่เหือน พอเราไปส่งไก่ไก่อะไรไก่ไก่นวม
อืม บ่น้องอ่ะนะ น้อง ใจดีพ่อจะบ่นะแกกวนนะ ฮะ อืม เราจะไปแล้วบ่ฮะ
ปูเชื่อข่าว ไม่ได้เอิ้นพ่อเลยแล้ว
เราไม่ได้เอิ้นพ่อพ่อเราปะตั้งแต่น้อยๆ
หืม
เอาแล้วบ่
บาแต่น้อยๆเลย
บ่ได้เอิ้นพ่อเลยบ่
บ่เอิ้นพอเลยบ่ล่ะ
ไม่อยากเอิ้นเราสั่งพ่อเรา
เอิ้นบ่าวบ่
ไม่ได้เอิ้นหยังเอิ้นแต่พ่ออีพ่อพ่ออะไร
เอิ้นพ่อแน่
<laughs> หยัง
พ่อแดะ
พ่อแย่
พ่อได้พ่อพี่
น้องเราชื่อพ่อพิมพ์น้องเรา
อ๋อพ่อพ่ออันน้องเจ้า
บ่แม่น
ฮะ
พอเราแท้ๆน่ะ
ต่างหากพ่อเราแท้ๆพ่อน้องเราอยู่บ้านนั้น
ประธาน
พ่อต่างหากเด้
ก็ง่าย
แล้วไป
ปะกันแล้วผู้นี้น่ะไปเอาผัวใหม่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปกวนเวลามัน
ผู้นี้ก็เอาเมียใหม่ แล้วกลับมาเอากันอีก
อ่ะไม่เท่า
แบบนี้
ตอนอายุสิบสองปี ไอ้
ตอนเรายังยังบ่ฮู้ความเลยพ่อเราปะเรา
อ๋อเราก็เลยบ่อยากฮ้องพ่อเนาะ
งาน
บัดปีเราอายุสิบเอ็ดแล้ว
ฮ้องพ่อบ่ได้แน่นี่เนาะ
แล้วสิบเอ็ด
สิบสองปีแล้วก็กลับคืน
สิบสองปีก็กลับคืนมา
อืม
กลับมาเอากันไหม แสดงว่าหากกลับมาบางหนึ่งนี้นี่บ่
โดย
โดย
สามปี สามปีที่แล้ว
กลับมาปีสองพันห้า
โอ้หากับปีปี
ปีที่แล้วนี่นะ
สองปี
ที่แล้ว
ปีนี้แล้ว
ปีกายนี่
โอ้
อืม
ใจนี่เหรอ
จ่ายนี้
อืม
ดูนี่ฮะ
ว่าไง คุณมาได้เรื่องนั่นจ้ะ
โดยแม่เล่าเลี้ยง
แม่น
แล้วก็เลย
แม่เฒ่าแล้วก็แม่เรา
อืมก็เลยเครียด
โดย
โดยเราสร้างพอแล้ว
ก็เลยฟังใจมัน
บ่สร้างกะยาลูกเอ้ยพอคือพอเก่า
แม่นแน่ว่าอื้อเบิ่งลองชิมมันก่อนค่อย
เก้ายังไงกันนะ
ผู้ให้เนาะเนาะ
อืม
อืมตัวถือขี้ดินแหละอือ
ถึงสิเป็นจั่งใดก็พอเราคือเก่าน้องเอ้ย
เอาบ่ฮ้องก็ยาแต่ว่าเฮาก็เฮ็ด
เอาไอ้คือกินแต่นี่เด้
ฮะ ฮะ
ไอ้กินแน่ ไอ้ลูกจุ้ย
หืม
เอาบวก
แล้วว่าไอไอคือกินแต่อันนี้แบบนี้นะ
กินได้ล่ะ
บ่เพิ่งนะ
แม่นไออุ่น
สิกลับก่อนนะบัดนี้เด้อ
สิเมื่อแล้ว
แม่นเมื่อบ่
นะคอย
มา
บ่ได้มือ
เมื่อเราสิเมื่อให้เมียเราดอกไม้
อืม
สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วเด
สิบสี่กุม้ภาเอามือหานขอดอกไม้ในเมียก่อน นะ บ่เมื่อนำบ่
เมื่อแล้ว
อืม
เมื่อแล้ว
ใช่ว่าคือว่าบ่เมื่อคือว่า
เมื่อ
เอ้าสิเมื่อหยังเมื่อก็จ้ะ
มอบ ข้าวมอบน้ำให้น้องเพิ่นแล้วก่อนเมื่อ
อืมโอ้ เนาะมีข่าวดีที่ทางบ่บุญเพิ่นพี่น้อยเนาะ
แม่นมาน้ำชูรสถีมาแล้ว
อืมปั่นบ่ปั่นโรงเรียนบ่
ตามลงกันแล้วเนาะ
เชียงเชียงว่ามักเชียง
เราว่าโรงเรียนใกล้สิจบแล้วเราว่าสิได้รถจักร
ใกล้สิ
อืม
อืม
จบแล้วใกล้สิเรียนอยู่วันดงแล้ว
เพราะว่าปั่นรถถีบแล้วมันก็ช้าไปมันดงหั้นนะอยากได้รถจักร
อืมอืมอืม
อืม
มันใกล้สิจบแล้วเด้
อืม
ใกล้สิจบแล้ว
อืม
บ่หา
ก็ปั่นแถวบ้านนี่แหละ
ว่าง่ายอยู่โรงเรียนอยู่ใกล้นี่มันสิจบแล้ว
โดย
อืม
ใกล้สิฮอดมหนึ่งแล้ว
บัดนี้มันสิไปไกลบัดนี้
ไป
มัน
โดย
เรียนต่อมันไป
สิขี่รถขี่ไปก็บ่ไหวบัดนี้
โดย
อืม
แม่นแหละ
แม่นอยู่ซั่นน่ะ
เฮาก็ขี่แถวบ้านนี่แหละบัดนี้
บัดนี้น่ะ
เพิ่นซื้อให้แหละ
มันน่ะมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์อยู่ว่า
อืม
คือบ่ซื้อรถจักรให้น้องเพิ่นโลด
เหนื่อย
ว่านี่รถจักรบัดนี้ซื้อคันเดียวบัดในอนาคตไปมันสิยากเขาว่า
อืม
ซื้อให้ไผบัดนี้
อ่ะ
มันยังนับมื้อนับน้องเพิ่นเริ่มใหญ่
แม่นแน่ต่างคนก็ต่างมีเส้นทางไผมันเนาะ
นับมีเรื่องเป็นกองตัวเออ มันรถ
เดี๋ยวข้อยถามแล้วเมื่อกี้นี่ก็
อ่า
มี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาว่า จะสร้างเรือนให้ แต่ว่า
อืม
โดย
เฮ็ดหลังเดียว
บ่ได้แล้วเนาะ
อยู่นำกัน
อยู่
อ่ะ
แล้ว
นำกันได้ แต่มันตั้งห้องอ่ะอยู่กันได้
คนละห้อง
คนละห้องคนละห้องก็บ่ผิดกัน
เอาเนาะบัดบัด บัดมื้อหน้ามื้อในบัด
เนาะ
ที่เจ้ามีผู้บอกผู้บ่าวได้ซะ
บ่
มาแล้วมันเป็นครอบครัวไผมันน่ะ
บ่อยากได้ผู้บ่าว
เอา
อยากหาเงินก่อนอยากหาเงิน
บ่อยากบ่อยากมีอยากหาเงินก่อนเพราะว่าเราอยากสร้างนำกันเงิน
อยากสร้าง
ว่าหาเงิน
เออเอาเนาะ นี่ไดทางเจ้าว่า
พี่น้องเพิ่นก็สิรู้ดีอยู่
เอ
มันสิยากอยู่แหละเนาะ
ยาก
<laughs> ยากเยอะพี่น้อยเนาะเขาเขายังยังตาบ่เห็นหั้นนะ
ยาก เพราะว่าพวกอ้ายเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว
เลย
แต่พวกน้องเพิ่นนี่แม่นอยู่ตอนยัง วัยเยาว์นี่คือว่าถูกต้องกันอยู่บัดพอเป็นครอบครัวไปอนาคตไปแล้ว
อันนี้ของของเจ้าอันนี้ของข่อยเด้อติ
คือน้องเนี่ยถูกต้องกันนี่
ถูกต้องกันเลยฮักแพงกันเลย
ฮักแพงกัน บาดว่าในอนาคตไปน่ะเจ้าได้ลูกได้ผัวมาน่ะผัวเจ้าผู้นี้บ่ถือผู้นี้ยากอีก
บ่ได้ผัวแล้วก็ย้ายอยู่อยู่เรือนผัวเลย <laughs>
อ
<laughs>
เรือนหลังนั้นก็เอาไว้ให้
ืม
อ่าน้องนุ่งไปอีกเนาะ
น้อง
โดย
เออ แต่เพราะว่าทางนี้อันผู้หญิงสิไปอยู่ที่เฮือนผัวเด้เนาะแม่นบ่
โดย
ที่เห็นมาหลายๆก็ได้พี่น้อยเนาะส่วนน้อยอันทางผู้ชายสิมาเฮือนผู้หญิง เออ อาจะได้ก็ลุ้นตื่มกันเบิ่งอีกพี่น้อยเนาะ อ่าทาง เฮาก็สิขอตัวลำลาเดินทางกลับก่อนบาดนี้เนาะพบพ้อกัน ผู้และในระหว่างการเดินทางในถนนหนทางสิพบพ้อหยัง เอ่อบ่พ้นบ่พ้นพ้อแต่อัน ลูกกระตึ้มนั่นแหละเออ เนาะ เอามันยังเกาะเขาเอิ้นหั่นนะลุง
เออ
กะตาวบ่
เอา
อ่าตาวพี่น้อยเนาะ
เอา
เอ้ลูกปืนใหญ่ เออเอาเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้ามาเพิ่งกับทีมงานและกับทั้งน้องๆเพิ่นสิขอตัวลำลาก่อนพี่น้อยเนาะเดินทางกลับภูมิลำเนาก่อนเนาะผู้แลอีกประมาณมื้อใดลุงกันสิได้ขึ้นมา
มีกำหนด
บ่มีกำหนดบาดนี้
น้ำท่วมหลังเป็ดพู้นแหละ
น้ำท่วมลังเป็ดเนาะเออน้ำท่วมลังเป็ดจังสิขึ้นมาบาดนี้
โดนแน่ครับ
คือสิท่วมยากอยู่หลังเป็ดนี่มันมีแต่ลอยน้ำพี่น้อยเนาะเอ้า
น้ำบ่ท่วมน้อง
พอพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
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 สบายดีสบายดี
จ้า ไปได้ของฝากกับหมักพร้าวมาแกะสู่กันกินอืมค่อย
ลิงโลกข้าวแล้วบัดนี้เนาะ
แน่น
อันนี้ก็กินอยู่
มือกันเลยอีนี่มะขามนี่
นั่นอยู่นี่ยังเหี่ยมัน
ขนาดไผไผบวชในมะขามมันก็กล้องไว้นี่เด้อข่อยสิมาเอานั่นล่ะเขาไม่แน่เนาะเด้อเออขอบมุกขอบใจเด้อมะพร้าวเด้อ
อืม โดย
เด้อเด้อเนาะ
ปล่อยอ้ายเดินทางสุขดี
เด้อ โอ้ยนี่เกาะแขนเขาโลแสบวีวะ ไปไปพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีจ้ะ